สวัสดีค่ะ แอดมินโอนะคะ จาก PEMBA GEMS ค่ะ วันนี้เรามาเจอกันคลิปแรกนะคะ วันนี้ก็จะพามาเที่ยวทะเลสวยๆของเมืองจันทร์ทะเลอันนี้ชื่อว่าคุ้งวิมานค่ะ คุ้งวิมานเนี่ยจะเป็นทะเล แล้วก็จะมีถนนเลียบชายทะเลที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะคะ คืออันเนี้ยทุกรายการเนี่ยถ้ามาที่จันทร์เนี่ยเขาจะต้องไม่พลาดคุ้งวิมานค่ะในวันนี้โอก็จะมาแนะนำเนาะเกี่ยวกับว่าอัญมณีประจำวันเกิด ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยได้ถามออกเข้ามาว่าคุณโอคะควรใส่เครื่องประดับชนิดไหนดีคะหรือว่าพลอยอะไรดีคะ โอก็จะบอกตรงนี้เลยว่าแนะนำให้ใส่เครื่องประดับประจำวันเกิดไว้ก่อน อย่างเช่นเรามาเริ่มกันเลยเครื่องประดับประจำวันเกิดเนี่ย เริ่มกันที่วันจันทร์เนาะวันจันทร์สีเหลืองสีเหลืองก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีซิทรีนบุษราคำเพทายเหลืองเอาคร่าวๆก่อนนะคะ แล้วก็วันอังคารวันอังคารก็จะเป็นพวกสีชมพูสีชมพูก็จะเป็นอะไร pink tourmaline pink spinel rose quartz ค่ะ แล้วก็วันพุธ วันพุธก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวมีอะไรบ้างสีเขียวก็จะมีเพริดอต เขียวส่องหรือที่คนจันทร์เขาจะเรียกว่ามรกตจันทร์แล้วก็จะเป็น emerald นะคะ emerald ก็คือมรกตโคลัมเบียหรือว่าแซมเบีย ค่ะ แล้วก็ วันพุธผ่านไปก็จะเป็นวันพฤหัส วันพฤหัสสีส้ม สีส้มก็จะมี orange sapphire หรือว่าจะเป็น spessartite spessartite ก็จะออกเป็นสีส้มอยู่ในตระกูลเดียวกับโกเมนค่ะแล้วก็จะเป็นซิทรีนซิทรีนสีส้มแล้วก็จะเป็นบุษราคำสีหมากสุกอะค่ะสีหมากสุกก็จะออกส้มๆเหมือนกันค่ะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นวันศุกร์ วันศุกร์สี ฟ้าวันศุกร์สีฟ้าก็จะเป็นพวก โทแพส เพทายสีฟ้า ค่ะ นะก็จะเป็นพวกสีฟ้าทั้งหมดเลยแล้วก็วันเสาร์ วันเสาร์เนี่ย จะใส่วันเสาร์เนี่ยจะเป็นสีม่วงสีม่วงเนี่ยใส่ได้นิลก็ใส่ได้ด้วยนะคะ ก็จะมีนิล อเมทิส ไพลิน ค่ะเป็นต้น แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นวันอาทิตย์ วันหยุดสุดสัปดาห์ของเราละวันอาทิตย์ก็จะเป็นสีแดง สีแดงก็จะมีพวกทับทิม โกเมนแล้วก็จะเป็น red spinel ค่ะ ก็ วันนี้ก็จะจบกันด้วยแค่นี้นะคะแล้วก็ฝากติดตามเพจของโอด้วยก็คือ PEMBA GEMS แล้วก็เว็บไซต์ก็เข้าง่ายๆเลย www.pembagem.com ก็มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรกันก็ add เฟซทักไลน์มาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ